สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาว่ากันตอนเช้าๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หลังจากหดผักหดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง อ่ะ ก็อยู่สวนหม่องเก่านี่แหละ สวนหลังบ้านหม่องเก่าครับพี่น้อง แปลงน้อยๆ นะครับ พอเหยาะไอ้เนี่ย พอได้อยู่ได้กินเนาะนะครับ แต่ว่าพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับ จะมาคุยกันเกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดิน และก็บำรุงพืชนะครับพี่น้อง เป็นหยังจะมาคุยเรื่องนี้ เรื่องมีพี่น้องหลายท่านโทรเข้ามาถามนะครับ <coughs> แล้วก็ทักเข้ามาถาม อยากให้อธิบายระหว่างการบำรุงพืช การบำรุงดินกับการปรับปรุงดินนี่ มันคือกันบ่ซั่น มันใส่อีหยังแน่ซั่นนะครับ อย่างเช่นเฮามีปุ๋ยหมักอยู่กล่องหนึ่งหรืออยู่กระสอบหนึ่งนี่ จะเอิ้นว่ามันบำรุงดินหรือมันบำรุงพืช หรือมันปรับปรุงดินซั่น เอ้า จะต้องมาตีความด้วยว่า ตีความคำว่าบำรุงดิน ปรับปรุงดิน แล้วก็บำรุงพืช ปรับปรุงพืชนี่คือสิบ่มีนะ <laughs> มีแต่บำรุงดิน บำรุงพืช แล้วก็ปรับปรุงดินนะครับพี่น้อง เอา คันเอาคำแรกซะก่อนนะครับ เกี่ยวกับการบำรุงดินหมายถึงการรักษาสภาพของดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช เหมาะแก่การเพาะปลูกนี่ให้คงอยู่นะครับพี่น้อง คือเฮ็ดให้มันพร้อมที่จะปลูก หรือเหมาะแก่การเพาะปลูกอยู่ตลอด นั่นเอิ้นว่าการบำรุง ส่วนจะบำรุงด้วยวิธีใดนั่นก็สุดแต่พี่น้อง อย่างเช่น หลักๆ ส่วนใหญ่เฮาก็จะมีการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเพื่อเฮ็ดให้ดินนั่นร่วนซุย และมีอินทรีย์วัตถุนะครับ นี่เอิ้นการบำรุงดิน ส่วนการปรับปรุงดินนั่นก็หมายถึงการเฮ็ดให้ดินที่มีสภาพที่บ่ดี หรือดินบ่ดีให้มีสภาพดีขึ้น เหมาะแก่การเพาะปลูกและการเจริญเติบโตของพืช เอิ้นว่าปรับปรุง ก็คือปรับปรุงให้มันดีขึ้น อาจจะมีการเติมปุ๋ยนะครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และก็จุลินทรีย์อื่นๆ ลงไปในดิน เพื่อให้ดินนั้นมีสภาพดีขึ้น และก็เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับพี่น้อง ส่วนการบำรุงพืชนั่นก็หมายถึงการเฮ็ดให้พืชนั่นเจริญเติบโตตามปกติ ให้ผลผลิตตามที่เราต้องการ เอิ้นว่าการบำรุงพืชนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าการบำรุงพืชนี่นะครับ มันจะรวมเอาคำว่าบำรุงดินกับปรับปรุงดินเข้าในตัวนำ เอา อันนี้ต้องทำความเข้าใจ ต้องตีความแบบกฎหมายเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเป็นทนาย ผู้ใดเคยเรียนกฎหมายมาจะเข้าใจนะครับ การตีความนะครับ ต้องให้ได้ใจความกระชับครอบคลุม แล้วก็ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ตามเจตนาแห่งกฎหมายนั่น บอกปันจบกฎหมาย ที่จริงบ่ได้จบดอกพี่น้อง <laughs> นะครับ เอา เฮามาเว้าเรื่องการปรับปรุงดินซะก่อนนะพี่น้องครับ การปรับปรุงดินนะครับ ส่วนใหญ่แล้วดินของเฮานะครับ เมื่อใช้ไปโดนๆ มันจะเกิดการเสื่อมนะครับ เสื่อมบ่ว่าจะเป็นธาตุอาหารต่างๆ ลดน้อยลง สภาพของดินบ่เหมาะนะครับพี่น้อง อาจจะเกิดการดินแน่น ดินทึบ ดินแข็งกระด้าง ดินจืด หรือบ่ซั้นก็เหนียวจัด เข้มจัด หรือหยังจัดก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเกิดจากการที่เฮาใช้ดินนั่นอยู่ประจำประจำนะครับ มาตลอดนะครับ การปรับปรุงดินนะครับพี่น้อง ก็คือเฮาจะต้องหาวัสดุใดก็ได้ที่ใส่เข้าไปแล้วเฮ็ดให้ดินนั่นมีสภาพพร้อมที่จะปลูกพืช คือถ้าปลูกแล้วก็งามทันที ให้ผลผลิตตามปกติตามที่เฮาต้องการนะครับ ซึ่งการปรับปรุงดินส่วนใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง เฮาจะเน้นไปที่อินทรีย์วัตถุนะครับ คือหลักๆนะ เฮาจะปรับปรุงโครงสร้างซะก่อนนะครับ การปรับปรุงดินมีปรับปรุงสามแบบด้วยพี่น้อง แบบแรกก็คือการปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ ดินแน่น ดินเหนียว ดินทึบ ดินระบายน้ำบ่ดีนะครับ อันนี้เอิ้นว่าโครงสร้างของดินนะครับ เฮาจะต้องเฮ็ดให้ดินมันร่วนซุย เมื่อมาหดขาก็จะได้ตื่นเบิด โอ้ย ผู้หดก็ได้ <laughs> ไม่อยากออกกล้องนำได้นะ <laughs> นะครับ ก็จะต้องปรับปรุงสภาพตัวนี้ให้มันเหมาะซะก่อน เช่นดินแน่นดินทึบ หดน้ำนี่ น้ำบ่ซึมลง น้ำบ่ซึมลงนะครับพี่น้อง น้ำบ่ซึมลง หดไหลหนีเบิดจังซี้ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ดินนั่นร่วนซุย ดูดซับน้ำ ดูดซับปุ๋ยได้นะครับ ซึ่งวัสดุที่นิยมใช้ก็คือ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ตัวนี้ที่เฮาใส่ลงไปเพื่อปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุย หรือบางท่านก็อาจจะมีขี้เลื่อย มีแกลบ แกลบเผา แกลบดำ หรือแกลบบ่เผาก็แล้วแต่นะครับ นี่คือโครงสร้างของดินนะครับ บัดนี้ นี่การปรับปรุงโครงสร้างดิน ต่อมาก็คือปรับปรุงทางเคมี เคมีของดินในที่นี้หมายถึงความเป็นกรดเป็นด่างครับพี่น้อง บางเทื่อโครงสร้างได้แล้ว ดินดีแล้ว ร่วนซุยอุ้มหุบอุ้มหุบอยู่ แต่ว่าเอาเครื่องวัดลงไป มันกรดจ้าวโลด หรือบ่ซั้นก็เป็นด่างอย่างแรงสิ ก็บ่เหมาะต่อการเพาะปลูกนะครับพี่น้อง ก็จะต้องมีการปรับปรุงหลักๆ เฮาถ้าเป็นดินกรด ส่วนใหญ่แล้วดินจะเป็นดินกรดนะครับพี่น้อง ในพื้นที่ของพี่ของน้องนะครับ ดินด่างนั่น ดินที่เป็นด่างนั่นนะครับ ค่อนข้างจะยากอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าดินกรดเนี่ยพี่น้องจะเห็นอยู่เรื่อยนะครับ ลางเทื่อมันบ่กรดดอก แต่ว่าใส่ไปดุๆ มีการใส่ปุ๋ยเคมีแบบพร่ำเพรื่อนะครับพี่น้อง บ่มีการปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ดินนั่นเป็นกรดนะครับ เฮ็ดดินนั่นเป็นกรดนะครับ ก็จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขโดยการใช้วัสดุปูนนะพี่น้องเนาะ ใช้วัสดุปูนทางการเกษตรมาใส่นะครับ <coughs> เฮ็ดให้สภาพความเป็นกรดนั่นเจือจางไปนะครับพี่น้อง เอิ้นว่าคุณสมบัติทางเคมี เฮาก็ต้องมีการปรับปรุง ต่อมาบัดนี้ปรับปรุงทางชีวภาพของดิน ชีวภาพแบบใดล่ะ ดินมีชีวิต พี่น้องเคยได้ยินบ่ นะครับ เคยได้ยิน แต่ว่าเฮาบ่เคยเห็น <laughs> บ่เห็นตัว มันบ่ย่างงมๆให้เบิ่ง <laughs> คันมันมีชีวิตมันต้องย่างไปย่างมาได้ล่ะ ดินมีชีวิตในที่นี้หมายถึงดินที่มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อาศัยอยู่ ไล่มาตั้งแต่ขี้กระเดือน พวกมด พวกแมลงต่างๆ จนกระทั่งจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ที่อาศัยอยู่ในดินนั่นนะครับ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะ เอิ้นว่าดินมีชีวิต ถ้าหากดินมีสิ่งเหล่านี้อาศัยอยู่นะครับ ก็แสดงว่าดินนั่นเป็นดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช และก็สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่น จะเป็นตัวเอื้อประโยชน์นะครับพี่น้อง เอื้อประโยชน์ให้กับดินกับพืชนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่คือเอิ้นว่าการปรับปรุงดิน ส่วนการบำรุงดินนะครับพี่น้อง เมื่อปรับปรุงดินได้ที่ปลูกพืชงามแล้ว เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่คงทนตลอด มันก็ต้องหันมาหาข้อหนึ่งอีกก็คือ การเติมวัสดุลงไปในดินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ประจำๆ นะครับ การบำรุงดินนี่นะครับพี่น้อง ก็คือเฮ็ดให้ดินนั่นมีธาตุอาหารเหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนะครับ พี่น้องใส่ปุ๋ยเคมีลงไปในดินเนี่ยเอิ้นว่าการบำรุงดินบ่นะครับ <coughs> ใส่ปุ๋ยหมักลงไปในดินเอิ้นว่าการบำรุงดินบ่ ก็เอิ้นคือกันนะครับพี่น้อง เพียงคือการเฮ็ดให้ดินนั่นมีความพร้อมในการเพาะปลูก มีความเหมาะสมในการเพาะปลูก เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับพี่น้อง การบำรุงดินเนี่ยนะครับพี่น้อง เฮาจะต้องทำเป็นระยะระยะ แล้วก็ต่อเนื่อง แล้วก็ทำกันทุกปีนะครับพี่น้อง เช่น มีการเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปใส่ดินอยู่เรื่อยๆนะครับ มีการปลูกพืชหมุนเวียน มีการเฮ็ดให้ดินนั้นระบายน้ำดี มีการปรับสภาพดินอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่คือเอิ้นว่าการบำรุงนะครับ บำรุงรักษาก็เอิ้นนะครับพี่น้อง การบำรุงดิน บาดนี้การบำรุงพืชนะครับพี่น้อง การบำรุงพืชนี่ก็คือเอาปรับปรุงดินกับบำรุงดินมาร่วมกัน เมื่อเฮ็ดสองอย่าง เฮ็ดปรับปรุงดินกับบำรุงดินได้แล้วนี่ มันจะกลายเป็นบำรุงพืชทันทีบัดนี้นะครับพี่น้อง นั่นก็คือเมื่อปลูกพืชลงไปปั๊บ พืชก็เจริญเติบโตให้หมากให้ผลตามความต้องการของเฮา เนื่องจากว่าเฮาปรับปรุงแล้วก็บำรุงดินมาได้นะครับ เมื่อปลูกพืชลงไปก็เอิ้นว่าการบำรุงพืชบัดนี้ จะเสริมบ้างก็มีการใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ทั้งเคมีและก็อินทรีย์นะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้วพืชเอาไปกินได้นี่ ก็เอิ้นว่าการบำรุงพืชแล้ว ให้เจริญเติบโตแล้วก็ให้หมากให้ผล เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือการปรับปรุง ส่วนพี่น้องจะเคยได้ยินอยู่ด้วย ปรับปรุงบำรุงดินหรือว่าปุ๋ยหมักจะช่วยปรับปรุงบำรุงดินหรือ เว้าควบกัน ทั้งปรับปรุงทั้งบำรุงนะครับพี่น้องนะครับ ดินบ่ดีใส่ปุ๋ยหมักลงไปกลายเป็นดินดีนะครับพี่น้อง เมื่อดินดีแล้วก็ใส่ลงไปอีก ใส่ปุ๋ยหมักอยู่ไปเรื่อยๆ ก็เป็นการบำรุงดินนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อเอาพืชไปปลูกใส่ พืชก็เจริญเติบโต ใส่ปุ๋ยใส่หยังลงไป ทั้งเคมี ทั้งอินทรีย์ ทั้งน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ เลย เอิ้นว่าการบำรุงพืช บ่ได้เฮ็ดให้พืชมีกินอยู่ตลอด เฮ็ดให้พืชบ่อึดบ่อยากมาเถาะ บ่แม่นปลูกแล้วอดอยากปากแห้งกวักมืออยู่ไวๆ ก็บ่มาใส่ปุ๋ยจักเทื่อ เหงาสมอกแซกแม่ <laughs> นะครับ นี่คือหลักการปรับปรุงบำรุงดิน เมื่อปรับปรุงบำรุงดินได้ที่ หรือปรับปรุงบำรุงดินดีแล้ว ก็จะเป็นการบำรุงพืชไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะ คือชาวทุ่งนี่ ทีแรกก็ปรับปรุงดินซะก่อน ดินขี้ม่อน ดิน เสียงอิหยังเขา เสียงนกบ่ คือจังเสียงแห้งคอค่ำแท้ <laughs> ว่าได้มาหยุมหัวเนี่ย <coughs> นะครับ เมื่อปรับปรุงดินได้ที่บัดนี้ เฮาก็เอาพืชมาปลูกใส่ แล้วก็เฮาก็มีการใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง รดน้ำรดใน ปรับสภาพดินอยู่เรื่อย ก็เอิ้นว่าการบำรุงดินนะครับ พืชที่เฮาปลูกใส่นี่ก็เจริญเติบโตดี ก็ถือว่าเฮาได้บำรุงพืชไปในตัวนำนะครับพี่น้องเนาะ เอาเข้าใจเนาะ เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินบำรุงพืชนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ยังสับสนอยู่ เอาปุ๋ยคอกมาใส่ เขาเอิ้นว่าปรับปรุงหรือบำรุง ว่าซั่นว่า เอา สิเอิ้นจั่งใดก็อย่า มันเฮ็ดไปแล้วมันงาม พืชผลเฮาได้หมากได้ผลนี่ก็เอาละเนาะ บ่ต้องไปใส่ใจกับความหมายต่างๆ บ่แม่นนักศึกษาเตรียมสอบ พอสิได้ไปฮู้เจาะจงคักปานนั้น อ่ะ แต่ก็เอามาเว้าไปพี่ปานน้องฟังเนาะ เพื่อความเข้าใจ บางเทื่อลูกหลานถามจัก มันได้พ่อใหญ่ มันปรับปรุงหรือมันบำรุงจัก ว่าซั่น อ่ะ ก็ฟังคลิปขวัญใจชาวทุ่งก็คงพอจะเอาไปตอบลูกตอบหลานได้เนาะ เพราะว่าต่อไปนี้นะครับ เกี่ยวกับการปลูกการฝังการทำมาหากินเนี่ย หลังๆนี่มันอาจจะมีแต่อยู่ในตำรา มีแต่อยู่ในคลิปด้วยบัดนี้นะครับ พี่น้อง ต้องลงมือนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจ ต้องรู้นะครับ พี่น้องนะครับ มันจั่งจะได้ผลเนาะ ลงมือซื่อๆ ลงมือแบบบ่ฮู้ก็บ่ได้ผล ฮู้แต่บ่ลงมือก็บ่ได้ผล <laughs> สรุปแล้วเทิงฮู้เทิงลงมือได้ผลแน่นอนนะครับ พี่น้อง เอา คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ว่ากันแต่เช้าเนาะนะครับ ทรงอึมครึมอยู่ในบ่นี่ อ่ะ ผู้ฮอตเฮาก็ โอ้ สมบทสมบาทเลย จ้าง 100 แต่ว่าแสดงเป็นพัน <laughs> ฮอตอย่างเดียว อ่ะ ตอนนี้นะพี่น้อง สวัสดีครับ อ่ะ ส่ำยายแก้วเพิ่นสิมีคลิปหยังให้เบิ่งนะ จักถ้าเบิ่งของเพิ่นดอก เพิ่นแล้วเวียกซะก่อน